น้อมรับในทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าทุกท่านนะคะอาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าที่ควร
สถานที่นะครับต้องขอบคุณครูใหญ่โรงเรียนผู้ใหญ่ ทุกอบตทุกเทศบาลนะครับที่ เอกชนนะครับตั้งแต่วัยเยาว์นะครับนะคุณซึ่งจะเป็นผู้สืบสานนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมประเพณีดีๆกิจกรรมประเพณีที่งดงามของทุกอย่างที่พี่น้องประชาชนที่จะเสียสละร่วมกันได้โดยมี
นี้เป็นต้นแรกถ้าท่านมีภารกิจอื่นใดนะคะไปร่วมแห่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เราต้องมาประกอบพิธีทางพุทธศาสนาก่อนนะคะ
ครับผม ครับ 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 ครับผม คือเมื่อต้นพระป่ากองแรกนะครับมาถึงยังบริเวณพิธีก็จะประกอบพิธีสงฆ์นะครับประกอบพิธีสงฆ์โดยท่านผู้อำนวยการจำเนียนสายสมบัตินะครับพิธีกรกล่าวนำถวายผ้าป่า
ค่ะ
จากนั้นท่านประธานในพิธีนำทอดถวายผ้าป่าประเพณียุพราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองแรก พระสงฆ์พิจารณาผ้าป่าประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาประธานพร้อมแขกผู้มีเกียรติกรวดน้ำรับพรพระนะครับก็คือเราทำพิธีกรวดน้ำนั่นเองนะครับก็เป็น
ใช่ค่ะ
เสร็จพิธีทอดผ้าป่านะครับแล้วก็จะเป็นการถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์นะครับที่อาคารโดมหลังนี้จากนั้นเราก็จะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับร่วมรับประทานอาหารกลางวันนะครับ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ที่
ครับ
เพราะว่าจะเป็นกิจกรรมคู่ขนานนะคะจะมีพิธีมอบถุง
ครับผม ครับ ครับ
ของขวัญพระราชทานนะคะที่ตึกผู้ป่วย
ครับ ครับผม
มีการปลูกต้นรวงผึ้งนะคะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และก็
สาธุคุณยาย
คณะผู้บริหารนะคะ
ได้ระบุ คุณยายสามโชคลื่นนะครับร่วมบริจาคหนึ่งร้อยบาทนะครับสา
สาธุค่ะ
ธุเราก็จะไปมอบให้กับกองบริการนะครับคุณยายขออนุโมทนาสาธุด้วยครับผม
ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ
ครับ
น้องน้องตู
ส่วนส่วนเวทีใหญ่เวทีกลางนะครับด้านมหรสพนะครับก็คงจะต้องมีการเทศเสียงของ ของท่านนะครับแต่ในช่วงถวายพระป่ายังไงเราก็ต้องให้ท่านได้งดใช้เสียงฝั่งโน้นก่อนเด้อครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวยังไงช่วงถวายต้นช่วงที่ทอดต้นผ้าป่านะคะ
ครับ ครับ
ทาง ดนตรีบรรเลงในทุกจุดนะคะก็ก็จะหยุดก่อนในห้วงเวลานั้นนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
ตอนนี้ผู้บันทึกภาพทุกช่องทางนะคะ ทั้งไลฟ์สดต่างๆตอนนี้ก็คือจับมาทางขบวนผ้าป่าต้นแรก
ขบวนพระป่านะครับโดย
ซึ่งในตอนนี้นะคะท่านรุติศักดิ์รังสีท่านประธานในพิธีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านวีระดลสิริท่านนายอำเภอกุชินารายค่ะท่านพันเอกยุทธนามหาวันรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสาม
ท่านประธานในพิธีครับผม ครับ
พันเอกยตุพงษ์พลเสนผู้บังคับกองพันมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสามท่านเมธาพงษ์บุญศรีท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุฉินารายณ์ยังให้ความ
ครับ
อบอุ่นเอื้ออาทรอยู่ที่โรงพยาบาลของเรา
อบอุ่นครับและอาทรกับพวกเราอยู่นะครับนะครับ
ค่ะ ท่านทุกท่านบอกว่าวันนี้ท่านจะอยู่ในกระบวนการขั้นตอนที่เป็นสิริมงคลทุกขั้นตอนนะคะของโรงพยาบาลของเรานะคะในตอนนี้ยินดีต้อนรับทางอุทยานมิตรผลนะคะผู้จัดการมานะนะคะพร้อมด้วยทีมงานของท่านนะคะวันนี้นะคะทุกเครือข่ายจริงๆนะคะราชการท้องถิ่นท้องที่รัฐวิสาหกิจชมรมเอกชนนะคะอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าหมู่บ้านสิบสองตำบลสิบสี่องค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมดนะคะรวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะค่ะต้นของเรากำลังมารวมกับหัวขบวนของหัวหน้าส่วนราชการและแขก ที่ ยืนรอขบวนในตอนนี้นะคะน้อมนมัสการนะคะพระคุณเจ้าหลวงตาสินทรัพย์นะคะที่ จะ
ที่ให้ความเมตตากับทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์นะครับผม
ค่ะให้ความเมตตา ค่ะ
เช้านี้ท่านก็ได้ทำพิธีมอบรถปิกอัพหนึ่งคันนะครับไว้ให้ทางโรงพยาบาลได้ใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ครับ
ใช่ พร้อมด้วยปัจจัยที่เป็นเงินสด ห้าแสนบาทนะคะตัวเลขกลมๆนะคะตัวเลขกลมๆค่ะ
ครับผม รบกวนนิดนึงนะครับทางด้านเวทีหมอลำเด้อลดเสียงลงบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าพิธีทางศาสนาเรายังไม่เสร็จสิ้นครับ
ค่ะท่านที่ดูแล ห่านหมอลำอย่าเฝ้าด้วยค่ะให้เสร็จพิธีก่อนนะคะช่วยประสานด้วยนะคะ
คนละ คนละครับใกล้ใกล้ใกล้รอเที่ยงเด้อครับผม
ค่ะ
ยังยังมวนกันครับ
เอา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ช่วงนี้ คือว่าท่าน หลวงตาจะกลับไป
หลวงตาจะไปดูห้องผ่าตัด
ไปดูห้องผ่าตัด
นะคะใช่ค่ะไปชมห้องผ่าตัดว่าทั้งสี่ห้องที่ปรับปรุงเรียบร้อยนะคะพร้อมให้บริการพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับครับช่วงนี้ขบวนแห่นะครับถ้าพร้อมก็สตาร์ทเลยนะครับ ได้เวลาเลิกงามยามดีพอดีนะครับขบวนแห่พระป่าครับผมนะ
ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะ
ครับ
มีทั้งหัวหน้าส่วนราชการที่มาสมทบนะคะมีท่านสาธารณสุขอำเภอท่านสรรพากรอำเภอนะคะเท่าเท่าที่มองเห็นในตอนนี้แต่ว่าถ้าท่านไหนนะคะที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะทุกท่านวันนี้ย้ำเลยนะคะทุกท่านคือคนสำคัญนะคะคือแขกคนสำคัญของโรงพยาบาลนะคะ ขอ น้อมรับในทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าทุกท่านนะคะอาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าที่ควรนะคะตามเงื่อนไขของ
ครับ รบกวน
สถานท
รบกวนทางเจ้าหน้าที่ของเรานะครับฝ่ายดูแลสถานที่ช่วย เก็บเก้าอี้ที่ท่านหลวงตาได้นั่ง
ขอสุภาพบุรุษน้องเบสครับมีมีใครอยู่ตรงนี้ไหมคิมคิมโอเคครับ
ทีมงานครับได้เคลียร์เพราะว่าผ้าป่าจะเข้าแทนที่แล้วครับผม
ค่ะ
ผ้าป่าจะเข้ามาแทนที่แล้ว
ค่ะสำหรับปีนี้เป็นพิเศษ
อ่ะล้อมเนาะ <laughs> ล้อมว่าเราจะไปท่านหลวงตาก็ ไปตรงนั้นไปให้ความเมตตาตรงนั้นอีกนะครับทุกท่านก็ เทสนะครับ พอดีทางด้านใดเราก็จะได้เคลียร์พื้นที่นะครับเพื่อที่จะวางต้นผ้าป่านะครับเอาพร้อมเนาะนะครับโดยขบวนแห่มาแล้วโน่นะครับ ดูนางรำย้อนยุคในยุคยุคห้าสิบ <laughs> ก่อนเก้าสิบนะครับจะมีเฉพาะนักเรียนโรงเรียนผู้ใหญ่นะครับแต่ถ้านักเรียนโรงเรียนปกตินี่เขาจะติดราชการนะครับแต่โรงเรียนผู้ใหญ่นี่นะครับเรามาได้นะเรามาตามอารมณ์อารมณ์แห่งบุญนะครับอันนี้เป็นการเรียนนอกสถานที่นะครับต้องขอบคุณครูใหญ่โรงเรียนผู้ใหญ่ ทุกอบตทุกเทศบาลนะครับที่ ท่านนะครับได้นำนักเรียนของท่านนะครับมาร่วมในงานบุญพระป่าประเพณีกุชินารายณ์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้เป็นปีมหามงคล น้องๆจากโรงเรียน
กุชินารา
กุชินารายณ์นะลูกโอ้ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับผม
ย ค่ะ เดี๋ยวเข้ารวมเป็นผ้าป่า
ครับ
แห่ผ้าป่าต้นแรกเลยนะคะท่านรองคะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าต้นแรกกำลังแห่นะคะให้ลูกๆอยู่ร่วมพิธีเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ คือเป็นสิ่งที่ที่เหมาะควรอย่างยิ่งนะคะที่ให้ลูกๆนักเรียนของเรานะคะ
นี่มันเป็นปลูกฝังนะครับค่านิยมที่งดงามของ พุทธศาสนิกชนนะครับตั้งแต่วัยเยาว์นะครับนะคุณซึ่งจะเป็นผู้สืบสานนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมประเพณีดีๆกิจกรรมประเพณีที่งดงามเหล่านี้นะครับให้คงสืบไปคือบางสิ่งบางอย่างนั้นถ้าจะเราจะพบงบประมาณนั้นควบคุมไม่ไหวนะครับกับจำนวนประชากรของเรานะครับดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องประชาชนที่จะเสียสละร่วมกันได้โดยมีแหล่งยึดเหนี่ยวนะครับแหล่งยึดด้วยกันนะครับก็เป็นสิ่งดีเช่นพระป่าประเพณีของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุชินารายณ์ในคราวนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นการแสดงออก